สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel พามาตลาดค่ะมาตลาด อันนี้จะเป็นตลาดศาลาน้ำเย็นนะคะพามาซื้อหมูบดกันค่ะมาชมดู รู้สึกว่าราคาเริ่มลดลงแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ประมาณตี 5นะคะ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าประมาณ6 โมง 7 โมงจะมีเริ่มเยอะขึ้นมาหน่อย แม่ค้าก็จะนั่งพักผ่อนก็ได้ เตรียมของขายค่ะ มีคนที่เขาตื่นแต่เช้าก็มีนะคะ มา ร้านขายหมูนี่ป้าซื้อประจำหมูเขาจะไม่เหม็นเหม็นอะไรเหม็นแก๊สนะเวลาเขาเอาแก๊สไปลนแบบขูดหนังหมูออกอะ่ะมันไม่ บ่ถ้าคือไทยบ้านเฮาก็เอิ้นว่าบ่ขิวเนาะบ่ขิวแก๊สนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วอันนี้ร้านก็เจ้าใหญ่ได้สองล็อกสามล็อกพุ่นนะคะขายดีเมื่อก่อนจะเป็นพอเราเท่านั้น ทีนี้เราสุขใจให้ลูกให้หลานเห็ดแล้วนะคะทุกคนดู นี่หมูบดมันจะมีหลายขนาดนะคะ อันจะมีติดมันแล้วก็มีเนื้อล้วนๆก็เท่าเอาหนังติดมันนิดนึงโลละ75
เอาโลนึงจ้ะ
บาทนะคะทุกคนนี่นะ
โลเท่าไหร่เนาะ 75 เอาโล
อันนี้จะเอาไปทำคั่วกลิ้งนะคะคั่วกลิ้งหมูสับนะคะ ทุกคนนะคะ คั่วได้3 ครั้งนะคะ ไปซื้อไปโลหนึ่งซื้อไปโลหนึ่งก็แบ่งเป็น3ถุงเพราะว่าคั่วกลิ้งได้3 ครั้งนะคะ เพราะว่าสองเถ่า <laughs> กินกันสองตายาย ลูกสาวมาให้กินก็ไม่กิน <laughs> ก็กินอย่างอื่นแล้วประมาณนี้แหละนี่ วัยรุ่นเขานี่ค่ะ ตัดเป็นชิ้นก็มีก็ติดป้ายราคาด้วย
ถ่ายวิดีโอหน่อย
หมูเขาโอเคอยู่นะคะทุกคน เมื่อก่อนป้าเทาจะซื้อที่แมคโครเดี๋ยวนี้มาซื้อตลาดร้านนี้นะคะ
ซื้อประจำ
มาเจอร้านถูกใจแล้วลุงว่าโอเคอยู่นะคะทุกคน
ต่อไปเราก็จะมาซื้อขนม ขนม เอาคุณป้าไม่มาขาย อ๋ออยู่นี่ ไม่มีขนมเลย
ขอบคุณที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ
เงิน
มาเที่ยวตลาดวันนี้แวะซื้อขนมไม่มีขนมเลยก็เลยไม่ต้องกินกันขนม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ ขอบคุณค่ะ